แต่เราก็ดีใจได้บวชลูกบวชหลาน นะเอาวงดนตรีใหญ่ๆมาเล่น ญาติพี่น้องได้ดู เอาไม่รบกวนมากหรอกไหนมาถ่ายรูปให้ฉันดู
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไหนมาเร็ว มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปก็
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยเร็วถ่ายรูป
ถ่ายรูปก็อุ๋งอิ๋ง
นางมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว แม่พ่อโจไม่มาว่ะ อะไรเขามานั่งนี่
ค่ะ ขออนุญาตนะน้องอุ๋งอิ๋งไม่พี่จะถ่ายนะคะลูก ขอบคุณค่ะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง นะ เดี๋ยวงวดนี้นะชาวบ้านโนนตาเซียนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะเอามันมาเล่นอีกอะ
อ่า
นะ
<chuckles> สาธุ
จะเอามันมานำ เอา
ถูกงวดนี้จังปีหน้าก็ได้ค่ะมาปีหน้าก็มา
อุ๊ยในกล้องแบบสวยเลยอะ
ข้าวเนาะให้ลูกหลานจะได้ไปทำมาหากิน
สาธุค่ะ
เอา ฝากไปหาพ่อโตเลยเด้อ ดูพ่อโต
ครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันกับเช้า ไม่เช้าเท่าไหร่ของวันเสาร์ที่ 13 กับอากาศที่เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เมื่อคืนฝนตกอยู่ที่บ้านสายล่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติเข้าใจได้ ไม่ได้พูดคุยข่าวมาหนึ่งวันก็เป็นอะไรที่คิดถึงเหมือนเก่า เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องบรรยายเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าความมีมนต์ขลังอยู่ในตัวของอุ๋งอิ๋งขนาดท่านพระอาจารย์ยังต้องพูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับความพิเศษ ถ่ายรูปกับซุปตา เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้หลายๆสถานที่ เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าพระชั้นผู้ใหญ่ ที่มีความเมตตากรุณาต่ออุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดไม่ว่าจะหลายๆพระอาจารย์ที่เขามีเขาเรียกว่ามีจิตที่ผูกพัน พระอาจารย์ก็พูดคุยให้โอวาท กับอุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่างคำพูดเราก็คงไม่ได้ยินอะไรกันมากเพราะว่าช่วงที่แม่บีไปถ่ายก็ มีทั้งซาว เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็เสียงเจี้ยวจ้าวแล้วก็มีเพลงลิขสิทธิ์แม่บีก็ขั้นแต่สายล่าขนลุกเกี่ยวกับคำพูดของท่านพระอาจารย์ช่วงตอนท้ายที่ แม่เจ้าภาพมาขอถ่ายรูปเสร็จแล้ว ท่านพระอาจารย์ก็มอบ ของให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็พูดว่า เป็นลูกคนโตให้อยู่โสดๆอะไรประมาณนี้นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเล็งเห็นเขามองเห็น ความเป็นลูกสาวของผู้บริหาร บอสโจไม่ได้มาก็ฝากความจากลูกสาวไปหาพ่อแล้วก็มอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ให้ลูกสาวนี่แหละครับสายล่าถึงบอกว่าความมีจิตใจของ พระชั้นผู้ใหญ่ หลายๆองค์หลายๆท่าน ก็จะประมาณเดียวกันเลยมีความเอ็นดูมีความที่เขารับรู้เขามีจิตสัมผัสได้ ระดับพระ ชั้นสูงๆทุกสิ่งทุกอย่างพูดออกมาว่า ไม่ค่อยจะได้ไม่ค่อยจะมีมาทางนี้นานๆทีมีครั้งก็อยากจะให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับเขาเรียกว่ามวลพลังงานอันวิเศษของอิงเผื่อบางทีจะมีโชคถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั้งหมู่บ้านนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเหมือนกันหมดทุกคนมีความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มาหลายๆสถานที่แทบจะทุกวัน นี่แหละครับความเป็นตัวตนของอิงความมีอภินิหารที่ทุกคนมีความเชื่อแล้วเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เราเห็นแล้วเขาเรียกว่า คนที่เขามีบุญญาธิการกิริยามารยาท เป็นไงครับ เข้าหาพระสงฆ์องค์เจ้า มือไม้น้องจะนอบน้อมอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องบอก ทำด้วยตนเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะว่าเขามีบุญญาธิการเขารู้จักอะไรควรอะไรไม่ควร มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เราเห็นภาพแบบนี้มันโอ้โหนี่แหละ ความเป็นตัวตนของอิงสายล่าก็ไม่รู้ว่าจะหาคำอะไรที่มาเปรียบ อยู่ในตัวของน้องอ่ะคือน้องจะทำอะไร น้องจะรู้ว่าสิ่งไหนที่เราต้องทำแบบไหนสิ่งไหนที่เราจะต้องทำแบบไหนอะไรประมาณนี้ มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นอยู่ในตัวของน้องอ่ะอยู่ในระบบ สายล่าก็พูดอีกแล้วว่ามันไม่รู้จะหาอะไรมาเปรียบเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ไปเดินตลาด เมื่อวันก่อน ตลาดปะทาย เป็นไงครับ พ่อพ่อแม่ FC โอ้โห เขาเรียกว่าห้อมล้อม ทุกคนมีแต่สิ่งที่ เห็นอุ๋งอิงแล้วมีแต่จิตใจที่ดีไม่ว่าจะไปเดินตลาดที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกคนจะเป็นอะไรที่เหมือนกันหมดพ่อพ่อแม่ FC พ่อค้าแม่ขาย ทุกสิ่งทุกอย่างสวยสดงดงามเป็นอะไรที่สุดยอดท่านพระครูก็พูดอะไรที่ สายล่านี่นั่งฟังนะ เขาเรียกว่ารีคลิปของ แม่บีฟังแล้วฟังอีกจับใจความเกี่ยวกับคำพูดคำสุดท้ายก่อนที่จะมีเพลงตัด เสียงลิขสิทธิ์ออก แต่สายล่าจับใจความว่าเป็นลูกสาวคนโต ให้อยู่โสดอะไรประมาณนี้จนสายล่าก็ขนลุกรีฟังแล้วก็รีฟังอีกว่าจับใจความของท่านพระครูเขาพูดอะไรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างความเชื่อเป็นเหมือนกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองวันนี้ก็อยู่ที่ชัยภูมินะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เขาเรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องคอยดูว่ามันจะมีฟ้ามีฝน ไอ้ฟ้าไม่มีแน่นอนแต่ฝนมีบ้านสายล่าตกเมื่อคืนตี 3 เขาเรียกว่า เรื่อยเรื่อยจนมาถึงเช้าแต่ไม่แรงนะครับก็ทำให้ที่ดินเปียกเขาเรียกว่าดับฝุ่นไปหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติแล้วก็ขอนอกเรื่องหน่อยนะครับไม่ค่อยมีเวลามาพูดคุยข่าวก็นี่แหละครับ บุรีรัมย์ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีชายแดนติดทางฝั่งเขมร เราก็รู้การสู้รบตอนนี้ โอ้โหดุเดือดมากเมื่อวันก่อนเมื่อวาน คือขนาดอยู่บ้านสายล่าอยู่อำเภอหนองหงส์นะครับอยู่อำเภอหนองหงส์แต่เสียงปืนใหญ่ ได้ยินทั้งตั้งแต่กลางคืนช่วงตี 2แล้วก็มาอีกของบ่ายวันหนึ่งวันที่เขาสู้รบอยู่ช่องสายตะกูวันนั้นจะดุเดือดมากมี BM 21 ตกหลายที่เลยสายล่ากลับจากบ้านแม่ใหญ่อยู่ที่โนนดินแดงโอ้โห เราอยู่ห่างขนาดอยู่โนนดินแดงห่างจากช่องสายตะกูประมาณ30 กิโล เสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหว ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับสงครามมีแต่ความสูญเสียแล้ว มันเป็นอะไรที่เราต้องพร้อมเพรียงกัน เราอยู่ในจุดที่ปลอดภัยกว่าเวลามี ญาติพี่น้องผู้อพยพ มาขอพักพิงเราก็ช่วยดูแลเขาด้วยสายล่าเป็นสัมผัส ที่อยู่ใกล้อยู่เขาเรียกว่าไปสัมผัสกับเหตุการณ์จริงแค่นั้นสายล่ายังโอ้โหระทึกอ่ะแล้วสำหรับพี่น้องที่เขาอยู่ติดชิดขอบชายแดนเลยอย่างช่องสายตะกูบ้านกวดมันก็จะห่างกันแค่ 5-6 กิโล จะขนาดไหน ใจเขาใจเราเห็นใจตอนนี้ พี่น้อง ที่รับผลกระทบก็มาเข้าศูนย์พักพิงอยู่ที่สนามไอโบบายเยอะมากแล้วก็อยู่ที่อำเภอหนองหงส์บ้านสายล่าตอนนี้ก็มีศูนย์พักพิง พี่ญาติพี่น้องก็หลายๆสถานที่หลายๆคนก็มารวมกันอยู่ที่นั่นเราก็ช่วยกันดูแลไปวันนี้พูดคุยข่าวเสร็จสายล่าก็จะไปทำหน้าที่ประสานงานกับ ช่วยกัน เราเป็นจิตอาสาทุกสิ่งทุกอย่างเราคือคนไทยพี่น้องเราได้รับความเดือดร้อนเราก็ไปช่วยกันแล้วก็ขอสดุดีกับ พี่ๆน้องๆทหารที่เสียสละเขาเรียกว่าพลีชีพเพื่อชาติก็ขอสดุดีทุกสิ่งทุกอย่างเราอยากให้จบแต่ ใจพี่น้องทุกคนคือจัดยังไงก็ได้ให้มันจบเร็ววันจบแบบเบ็ดเสร็จโดยที่ เขาเรียกว่าจัดการให้สิ้นสภาพไม่ให้มันมาลุกลามไม่ให้มันมาคุกคามพี่น้องประชาชนของเราคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องชายแดนนิดๆหน่อยๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารผู้กล้าของเราอยู่ตามแนวชายแดน7 จังหวัดที่ติดชายแดนฝั่งเขมรทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จบแล้วก็จบไปนานๆเลยพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่อยู่ตามแนวชายแดนจะได้อยู่สุขสบายครับสายล่าก็มาให้ชมภาพบรรยากาศของซุปตาพูดคุยกับท่านพระอาจารย์นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขามีบุญญาธิการไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากจะพูดอยากจะคุยโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าที่เขามีศักดิ์ใหญ่ๆการสัมผัสการพูดคุยเราก็ บ่งเขาเรียกว่ารับรู้ได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดากายทิพย์ใจทิพย์สิ่งทิพย์ทิพย์เขาเรียกว่ามนต์ขลังรอบตัวของน้องมีอยู่ทุกวันครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ